สวัสดีครับ วันนี้ผมนาโอ จากช่องโอ๊ะโอ Fishing Thailand นะครับ ก็พานานามาชมการตกปลากระพงบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่เหนือคลองจังหวัดกระบี่ เราไปดูนะครับว่าวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหน จะได้ปลามากหรือไม่ แมตช์แรกเลยครับ ครั้งแรกของผม ไปชมกันครับผม เอาครับ นี่ครับมาถึงหน้าบ่อแล้วนะ นี่ครับ ดูบรรยากาศของบ่อนะครับ บ่อจ่าแหวงอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ บ่ออะไรนะครับ
บ่อจ่าแหวงฟิชชิ่งครับ
บ่อจ่าแหวงฟิชชิ่งนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็แมตช์ 600 ครับผม 599 นะครับ ครั้งแรกเปิดบ่อ นี่ นาบอม นาบอมนะ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับบรรยากาศวันนี้ โอเคครับ เอาครับ ตอนนี้นะครับ ต้องให้นาบอมขับรถพาเลยครับ บ่อมันกว้าง
บ่อกว้างมากครับ
กว้างมาก กว้างมาก เดินไม่รอดว่ะ <laughs> มาตุ่มไปเดียว ลูกพี่มันเดินไป <laughs> นี่ออกนอกที่รถ
ลูกพี่
นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ดูความกว้างของบ่อนะครับนะ แมตช์แรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับนะ สำหรับผมครั้งแรกตกกระพงบ่อ กระพงธรรมชาติก็ไปไกลได้ตก <laughs> นี่ครับ เดินที่มาอย่างมากมาย นี่ปลาบิน ปลาบิน โอ้ย ปลาบินเอซิ่ง เห็นไหลจื้อเนี่ยนะครับนะ นี่ครับ ความใหญ่ของบ่อ เอาครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว นี่ทีมงานสายเบาก็ส่งสองนาย ส่งเข้าประกวดสองนายนะ นี่ไปเสื้อซิ่งนะครับ นี่ส่งเข้าประกวดสามนายครับ ด้านนี้ โอ้ นี่
เอฟอร์จูน
เอฟอร์จูน <laughs> นี่แต่ว่าแพ้ลูกว่าในคิวเลย มาแรงจวงดี โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ของน้องเบนก็ยังมาไม่ถึงทีนะ ที่มาจากเอก็นะ นี่ครับ เราก็ดูเลี่ยมจากประสบการณ์นะครับ เล่จากบ่อแล้ว เรายุ่งเนี่ย เพราะว่าเพมันลม <laughs> อย่างป่าปามนะครับ มันลม เอาง่ายๆ ที่จอดรถสะดวก กว้าง โอเคครับ ตอนนี้ก็แค่ที่ 9 เลยครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ยิน
เสียงของเวทไหม
เสียงของเวทไหมนะครับนะ เราเป่ากันเองก็ได้เดี๋ยว ผมพร้อมไหมเนี่ย <laughs> พร้อมมาถึงมากี่ชุดนี่ ตอนนี้ลงเลยครับ ไม้เล็ก ไม่ลึกนะครับ ไม่เลยครับ ไม่รู้ว่าเราสัตว์แล้ว สวัสดีครับผม ครับ นู่นไม่ได้นู่นงัดแล้วเอานู่ป๊อปแล้วนู่เอาด้านนู่เอาแล้วนู่ รัดแล้วป๊อปแล้ว ไม่กินไปยังไม่ครบ โด ไม่ตาย ปลามันจะกัด เบาโคเลย กัดมา มีมั้งไหมมีวีเวลไหม ไม่ตรงไหนดูหางบัดมีหางคน หางคนใช้ได้ไหม ไม่ใหญ่กัดเจ็ดหัว
เที่ยวครับไม่ต้องกลัวครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวครับผมมาเที่ยวแน่นอนครับ
นู่นนู่หัดแล้วนู่นหน้าถอนู่ไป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 นู่ไปไป ไปไปหน้าถอไป นู่นู่อยู่นู่
นู่นไปนู่นงัดนู่น
ปลาอยู่นู่นมาไปไปไป
ด้วยถ้าเกิดว่าไปคนเดียวอ่ะ
ตอนนี้กัดนะครับนะ กัดนะครับ
ไม่รู้เรื่องตัวช่อนสงสัยทำไมไม่รู้
โดนครับ โดนเลยครับผม มาแล้วครับตัวอะไรครับ มา ห้าไปพอไอ้ยาอย่าไปกาดเปล่าเยื่อ กัดไม่โดนไม่โดนพอโดนเยื่อห้าคาด ครับเรียบร้อยครับอุบิเหตุครับ โอ้บอกแคบๆตึงเกี่ยวเยื่อไม่ใจข้าวลูกเลย ครับชมกันยาวๆครับชมกันยาวๆ
ใหญ่
มันเดือดอยู่ครับเดือดอยู่ครับ
ตัดรุด อุ้ยยังใหญ่
โดนแล้วครับผมป่ายางครับ ป่ายางครับป่ายางครับ เอาเลยครับตอนนี้นาทีเดือดครับ
อะไรวะ
มาเลยครับ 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 ส่งเลยครับส่งเลยครับ
ว้าวดีกันอีกแล้ว
ตอนนี้ส่งเลยครับ ขีมซูนเจ็ดหัว ตอนนี้ต้องรีบนะครับทำรถนะครับ
เอาลุงปอย
ลูกบอยไปไหน เดี๋ยวตามหน้าบ้านมาท่านนี่นะเบาซี่เลยนะเบาซี่เลย โอ้ร้อยเจ้าของบ้าน <laughs> โอ้
ของเบียร์ของเบียร์ ครับ
โอ้ย
มันก็กินอยู่นี่ติ้ว ตกไม่เป็นนะ
โอ้ ฮัลโหลผมโดนนะวัวนางพนันเพชรเลยเปล่า วัดปืนไม่ติด
ตัวที่ห้าครับ
โอ้ยรอยแล้วเปล่าดีรอยแล้วตัวที่ห้าครับมาเนี่ยดังกว่าจัดนะครับ โอ้ยตัวที่สามครับมาครับ โอ้ย
ไม่โดนทีดิ
เบาออกซ้ายเบาออกซ้าย โอ้ลุดโอ้เจ็บมือ โอ้
ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับผม
เหยียดหัว โอ้นี่ไปกันอย่าคลุบเบาอย่าคลุบ โอ้เก็บมือลุด เออลุดโก
มันตกมันตามก้นนะโอ้ไปเลย
เออกูพิษเป๋ ไม่ตายบอกกู ร้อยจริง เอาครับตอนนี้ หน้าที่ต้องปล้ำก่อนนะครับ นาเบียทำอะไรครับนาเบีย นาเบียทำอะไรครับนาเบีย
อย่าปล่อยดิเบียร์
นาเบียทำอะไรครับ มึงปล่อยเงียบอ่ะ <laughs> โดนครับติดโดนแล้วครับโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย แม่รุดเอาไหมครับตอนนี้เอาไหมครับ มาลูกมา มาลูกมาขึ้นมาลูก ขึ้น สาม เจ็ดแม่จะยางกูไปได้แล้ววะ
เนี่ย
หมดแล้วตัวเดี๋ยวไม่ให้กินดีไอ้บ้ากูให้ชุดตรงนี้ ปิดกองก่อนตอนนี้ เอาครับช่วงหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่ปลา หยุดเดือดแล้วนะครับนะก็คือช่วงเช้าที่ปลากินไปก็ เริ่มจะเผาๆลงแล้ว ก็จะเป็นการตกแบบการคุดนะครับเขาเรียกว่าการคุด โดยการใช้ปลายางตัวเล็กๆเหยื่อกระดีเล็กๆลักเล็กๆในการตีห้านะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหลังจากชั่วโมงเดือดแล้วเราก็จะได้ปลาเผือกน้ำง่ายกลับไปชมกันครับผมโอเค เอาครับตอนนี้ก็น่าจะเผลาๆแล้วผมว่านี้คนหน้าบ้าวก็สรุปมาเราสี่แต้มนะใส่หม้อส่งประกวดครับนาเบีย
ครับผม
กี่แต้มนาเบีย
3 แต้ม
จัดมา3ครับเต่าผมครับ
ขี้เมาส่งประกวดครับ
ขี้เมาส่งประกวดตัวสวยๆเลยครับนาเบีย นี่ครับ เดี๋ยวผม3แต้มครับไอคิวอีกแต้มไอคิว ได้กี่แต้ม กัดเยอะนะไอคิวกัดเยอะนี่ครับ นี่ครับ นี่ของนาวก็ได้เมื่อกี้ชุดนี้นะครับชุดเดือดอ้วนน้ำนะครับ เนี่ยตอนดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็คุดกันต่อไปน่าจะเบาๆเลยครับ โอเคครับเลือกแตกกันไปตามๆกันครับ ครับตอนนี้แข่งกับลูกบ้าเลยเอฟอร์จูน นะครับกับน้องไอคิวนะครับนะติดกูตอนนี้เป็น ปลาเก็บแล้วนะครับนะ หมดชั่วโมงเดือนแล้ว นะ ไปก็ได้ตัวเล็กนะที่ได้ก็ลูกเพนะ นู่นล้างนู่นเดี๋ยวเข้า ท่านอาจ้าปล่อยไปอาจ้าปล่อยไป ไปนึ่งนะครับใส่งานบุญกันมาแล้วครับ ไอคิว
วิ่งก็ไม่มี
โอ้ ต่างมือต่างตีนต่างตี ไปจะที่เลยครับผม เอาครับก็โอเคครับ การตกปลากระพงบุฟเฟ่ครั้งนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไป เดี๋ยวก็ไปดูภาพบรรยากาศที่ว่า เราได้ปลากันนะครับนะ ก็ได้ถ่ายรูปไป แต่ผมก็กลับไวอิดวันนี้ ไม่ได้อยู่จนเลิกงานนะครับ ได้แค่ถ่ายภาพเบื้องต้น แล้วก็เอาภาพเกี่ยวกับที่ว่านาๆ เขาได้รับรางวัลนะครับนะ เป็นรางวัลหางบัตรนะครับนะ การสมัครครั้งนี้ก็จะมีรางวัลหางบัตรมอบให้นะครับนะ ก็ขอฝากช่องโอ๊ะโอ Fishing Thailand นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ผมก็จะมาร่วมอีกนะครับนะ จะเข้าไปร่วมอีกเพื่อสร้างความสนุกสนาน ครับ โอเคครับ กะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทริปหน้าเจอกันใหม่ แล้วคอยดูกันครับ ว่าน้าโอจะเป็นจั่งใด โอเค บายบาย